เรามีแตงโมลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราจะคว้านเอาเนื้อแตงโมนะคะออกก่อนนะ แล้วเราก็จะขูดเอาเปลือกสีเขียวๆนะคะ ด้านนอกนะ ตรงนี้ไม่เอานะคะ ตรงนี้จะขูดออกนะ แล้วก็เราจะขูดเนื้อด้านในนะคะ ใช้แทนมะละกอกันนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้เนื้อขาวๆมาแบบนี้นะ เราก็จะขูดออกด้านนี้นะคะ ตรงนี้ไม่เอานะ เอาด้านนอกตรงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเส้นนะ เหมือนเส้นมะละกอเลยนะ นี่นะคะ กรอบด้วยนะคะ อืม เหมือนมะละกอเลยนะ ไม่มีกลิ่นเลย เดี๋ยวเราจะขูดจนเสร็จนะคะ เราไปดูกันนะว่าตำออกมาแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ รู้ว่า ปลาแซลมอนมันเข้ากับ ส้มตำมาก น้ำหยดย้อย แล้วดู ใส่แซลมอนลงไป ใส่น้ำลงไป หอมมาก นี่นะคะ ใครนะคะที่ไม่มีมะละกอนะเนี่ยเห็นไหม เปลือกแตงโมนะคะ ขูดเป็นเส้นเหมือนมะละกอเลยนะ ไม่มีกลิ่น เพราะว่าแตงโม เปลือกแตงโมชั้นนอกเขาจะไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ ถ้าชั้นในนะมันจะมีกลิ่นแตงโมนะ เอาแค่เปลือกชั้นนอก เหมือนมะละกอเลย อืม อุ้ย ผึ้ง อ่ะ อืม ตัวอะไรเนี่ย อืม เอามากัดข่อยเด้อ มันไม่กินปลาแดกเด้ นี่แม่ อ๋อ นี่ตัวต่อบอกว่า ตัวต่อแน่ๆเลยดูมันกินเนื้อ มันกัดตาข่อยเด้อ กินข้าวกับต่อแบบ อืม โอ้ย ปล่อยให้เขากินไปนะ อย่ามาตอดเราก็พอ เธอจะกินเธอก็กินไป อืม อุ้ย เอาไปแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย อืม อุ้ยเป็นรูเลยนะทุกคน เนื้อที่เขากัดออกเข้าไปอ่ะ หน้าร้อนนี่ก็แมงวันเยอะเหมือนกันนะ แมงวันยุง พวกแมลงพวกเนี้ย ช่วงหน้าหนาวไม่มียุงไม่มีแมงวันดีจะดีหน่อย หน้าร้อนนี่หืม ออกมานอกบ้านนี่ต้อง ทายากันยุงฉีดยากันยุง เลื่อนไม่ได้ ยุงเยอะ ข้างหลังตรงนี้เป็นสวนนะ ก็ปลูกผักไว้ตรงหลังบ้านนะคะ จะมี บวบจีน มี อ่า กะเพรา มีพริก มี เยอะนะ สะระแหน่ก็มี แต่ก่อนปลูก ช่วงหน้าร้อนใหม่ๆนะ ช่วงเข้าหน้าร้อนใหม่ๆนะคะ ก็ปลูก มีผักสลัด มี ผักเบียตา มี เยอะเหมือนกันนะ ปลูกเยอะเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็ เอาไว้แค่มะเขือ แค่พริกอะไรแค่นี้พอ สลัดก็ไม่เอาแล้วล่ะ ไม่ปลูกแล้ว ปลูกไปสองชุดพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวหน้า มันจะลมจะหนาวกันแล้ว พวกกะเพรา พวกสะระแหน่ พวกนี้ก็ หน้าหนาวก็คง ขนเข้าบ้านนะคะ รอดก็รอดไม่รอดก็ ปล่อยไป ก็มี มีมะเขือนะคะ มีมะเขือขาว มะเขือม่วง มีพริก ที่หน้าบ้านนะคะ ที่ปลูกไว้ แล้วก็มีสวนมะเขือเทศนะ มะเขือเทศเยอะมาก ปลูกแค่ ปลูกแค่หกต้น แต่ว่า มันงาม มัน เขาเรียกว่าไง มันดกมากเลยลูก มะเขือเทศลูกใหญ่มากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ มันผ่านมาสามเดือนแล้วเนาะ ก็เริ่มแก่เริ่ม ไอ้นี่ไปแล้วแหละ ปลูกผักช่วง พอมีโควิดนะเนาะ มีโควิดทีนี้ อิตาลีก็ที่แรกก็ติดเชื้อเป็นอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมคะ ก็อยู่แต่ในบ้านไง ไม่มีอะไรทำก็เลยปลูกผักเลยทีนี้ ปลูกพอได้เก็บเกี่ยวมาก็เอาไปแจกนะคะ แจกพวกพี่คนไทยบ้าง แจกเพื่อนบ้างนะ แจกญาติอย่างเงี้ย ผักสลัดพวกมะเขือเทศ แต่มันเยอะ เสียดาย แม่สามีก็เอาไปทำซอสมะเขือเทศนะคะ เก็บไปทีละเป็นถัง เอาไปทำซอส ซอสมะเขือเทศ แกทำอร่อย ก็เลยให้แกทำแต่วันนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะกินต่อนะ โอเค เมนูหน้าจะเป็นอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย